ค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยเสวนาแล้ว ลำดับถัดไปค่ะ ขอเชิญคุณธนะศิริธนชัยค่ะ ผู้บริหารตลาดต้นตาลกล่าวต้อนรับแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดความร่วมมือในการพัฒนาเมืองค่ะ
อันนี้นะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้เข้าร่วมการพูดคุยวันนี้ทุกท่านนะครับก็ตามหัวข้อก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับหัวข้อคนเล็กหัวใจแกร่งผมคิดว่า ไอ้ เรื่องตัวนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กับ ความเป็นเมืองหรือว่าอนาคต ของความเป็นเมืองหรือว่าของผู้คนหรือของชุมชนของเมืองเรานะครับผม ผมว่า จริงๆเนี่ย แนวทางการพัฒนาปัจจุบันเนี่ยเอ่อมันมันมันมีมันมีแนวทางการพัฒนาอยู่ สองสาม หลักที่มันเป็นเรื่องของที่มันเป็นแนวโน้มแล้วมันก่อให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่าง มันมีข้อดีบางอย่างแต่มันก็ก่อให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างอย่างเช่นว่าความเป็นรัฐที่มันใหญ่ขึ้น ความเป็นรัฐที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันทำให้บางครั้งเนี่ย เอ่อเราเนี่ยไปคาดหวังกับการที่จะไปพึ่งพิงเขาฮะพอพอเขาบอกว่าเขาสามารถจัดการนู่นนี่นั่นนั่นได้มันจะมีบางคนที่ไปหวังพึ่งพิงรัฐ จนกระทั่ง บางทีก็ไม่ได้คิดซะว่าเรา ในส่วนตัวเราเราทำอะไรได้บ้าง นะครับหรือว่าเราปรับวิธีคิดวิธีทำงานที่เราเป็นอยู่ได้หรือไม่ไม่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันนะกับเขานะครับเพียงแต่ว่าเราเราต้องมองเขาว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราก็ต้อง มีปฏิสัมพันธ์กับเขาแต่ว่าในส่วนของตัวเราเนี่ยเราก็ต้องคิดด้วยว่าเราจะปรับวิธีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงและอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการเกิดขึ้นของระบบตลาดนะครับ การเปิดขึ้นระบบตลาดนี่ก็คือมันทำให้เราเราปลูก หรือว่าเราผลิตแต่เราผลิตเพื่อการค้าเพื่อการขายมันทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยเรา สูญเสียการการพึ่งตนเอง พึ่งตนเองในระดับของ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 ความเป็นชุมชน นะครับพอเราผลิตเพื่อขายเนี่ยสุดท้ายมันอยู่ขึ้นกับระบบตลาดหมดหมดไปเลยผมคิดว่าแนวทางในในอนาคตเนี่ยมันอาจจะต้อง balance ระหว่างว่าสิ่งที่มันเป็น ของการเพื่อการค้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อก็คือว่าแล้วเราจะพึ่งพาตนเองได้อย่างไรในระดับไหน อันที่สามก็คือการเกิดขึ้นของความเป็นเมือง พอเกิดขึ้นของความเป็นเมืองเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียสูญเสียความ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 เป็นชุมชน เพราะว่า
ไปก็
เราไม่ค่อยรู้เลยว่าคนที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ย
ขอเชิญพี่เจริญรัก
ตกลงแล้วมีใครบ้างแล้วทำอะไรกันอยู่
ไป
อย่างเช่นตอนที่ผมทำในเรื่องของโรงทานตลาดต้นตาลที่ผมทำในตอนวิกฤตโควิดเนี่ยผมมีคำถามมากว่าไอ้ต้นตาลที่ผมแจกออกไปเนี่ยจริงๆแล้วผมแจกเป็นเป็นคนในชุมชนหรือเปล่า หรือว่ามันมารับหรือเปล่า ซึ่งผมไม่มีข้อมูลในในเรื่องของชุมชนใดๆใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วผมก็มามามองว่าเอ๊ะแล้วสภาพสังคมในปัจจุบันเป็นยังไงเอามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำบุญ หรือว่าเราอยากจะช่วยเหลือคนขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายแล้วเราเลือกที่จะทำกับอะไร บางคนอาจจะไปทำกับที่อื่นที่ไกลๆ ฮะทั้งๆที่ในชุมชนเราก็ยังอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำกับใคร ในชุมชนของเราเองฮะเราเรายังไม่รู้เลยเพราะเราว่าเราเราขาดการเชื่อมโยง ของความเป็นชุมชนนะครับ บางครั้งบริษัทที่ย้ายมาอยู่ในชุมชนของเราเนี่ยเขามาแล้วเขามาอยู่กับชุมชนเรา แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อมกับชุมชนอย่างไรนะครับ การต่อเชื่อมตัวนี้มันหายไป นะครับ มันหายไปกับผมจะเรียกว่ามันจะโทษก็ไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของสังคมเมือง ซึ่งผู้คนมีความเร่งรีบหรืออะไรก็แล้ว แต่แต่ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป แต่ว่าถ้าเราหาวิธีในการจัดการ ที่มันสามารถ balance สองฝั่งเข้าด้วยกัน แล้วเราสามารถทำอะไรที่มันมากขึ้นไปกว่านั้นนะครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย การที่เรามีจะมีตัวอย่างนะครับในการที่จะมานำเสนอต่อไปก็คือตัวอย่างในการที่ คนในชุมชน หลายๆ ชุมชนของขอนแก่นเนี่ยที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ มาสร้างความความเป็นความความเป็นชุมชนนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องตัวนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าอนาคตเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมาก และสิ่งที่มากระทบเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ไม่คิดที่จะสร้าง ภูมิคุ้มกัน หรือว่าคิดที่จะทำอะไรให้เพื่อให้มันมีความความเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ สุดท้ายเราก็จะเราก็จะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงจากสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไป แม้กระทั่งผมเห็นใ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 นสื่อโซเชียลบางบางทีนะครับ บางที คนเนี่ยมันสูญเสียความความความรู้สึกร่วมเป็นชุมชนในขนาดที่ที่ว่าเขายังต้องไปเชื่อ story บาง story ในในโซเชียลซึ่ง บางครั้งไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ เราก็ยังไปช่วยกัน นะครับ ทั้งทั้งที่เขามีทางเลือกว่าอ้าวแล้วข้างๆบ้านเขาล่ะ ใครมีปัญหา หรือว่าชุมชน ที่เขารวมตัวกัน เราไปช่วยอะไรในชุมชนได้ไหม เราไปมีส่วนร่วมอะไรในชุมชนได้ไหม อะไรพวกนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ มันมันท้าทายในการตั้งคำถามว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะ balance ตรงนี้อย่างไรไอ้ความเจริญที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับมันก็ช่วยพัฒนายามาให้เรารักษาโรคได้ดีขึ้นมันทำให้เราสามารถที่จะมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้นหรือมันมาพร้อมกับการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างที่มันดีขึ้นแต่มันไม่มีอะไรดีไปหมดนะครับมันจะมาพร้อมกับข้อเสียอะไรบางอย่างซึ่งข้อเสียอะไรบางอย่างพวกนี้มันก็ต้องเราก็ต้องรู้ว่าเออแล้วแล้วเราจะจัดการกับมันอย่างไร ฮะผมคิดว่าอันเนี้ยที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเป็นตัวอย่างซึ่งมันไม่ใช่เป็นตัวอย่างแค่นี้นะครับจริงๆแล้ว คนเราเนี่ยมันสามารถคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างมากมายเพียงแต่ว่าเราอย่าไปคิดว่า ปัญหาบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องภายนอกอย่างเดียวภายนอกมันมันมากระทำเราแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าแล้วเราคิดว่าเอ๊ะแล้วเราทำอะไรกันได้บ้าง ฮะผมว่าหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นช่วงนี้ผมว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันต่อไปนะครับผมผมว่าก็ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันในเรื่องของตัวอย่างนะครับว่าว่าว่าอะไรแล้วก็ก็อยากให้ ทุกคนที่ได้รับชมหรือว่าได้มาเข้าร่วมนะครับผมอยากให้คิดต่อยอดว่าจริงๆมันมันมันสามารถพัฒนาได้อีกหลายอย่างนะครับสิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้เป็นตัวอย่างแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งเกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเขาเป็นคนตัวเล็กๆแต่เขาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้กับชุมชนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณธนะค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณธนะอยู่ต่อสักครู่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็เชิญ ถัดไปนะคะ จะขอเชิญ พี่เจริญรักเพชรประดับค่ะ จากอีสานบิดค่ะ มาเป็นผู้ดำเนินรายการต่อจากนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คุณหนึ่งจะอยู่ไหมครับ จะจะนั่งข้างล่างหรือจะนั่งข้างบนครับ
ผมต้องนั่งต่อแล้ว
ไม่คุณ <laughs> ก็เปิดแล้วแหละครับเปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วแต่ว่าก็ เอ่อ เราก็จะคุยกันแบบโสเลธรรมดาน่าจะขยับมาทางด้านนี้กลางๆนะมันจะได้มอง ขยับแบบนี้ได้ไหมครับเออมันจะได้นั่นนะครับ ก็เอ่อ ผมก็ต้องขออภัย นะครับว่า ถ้าใครที่ติดตามดูการถ่ายทอด เปิดเมืองสู่อนาคตเอ่อเปิดเมือง ปลุกอนาคตนะครับซึ่งเราก็อยู่ที่อาคารหนึ่งห้าศูนย์สอง ถนนศรีจันทร์ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่น ที่จะ ได้เป็นเวทีในการเรียนรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันของคนในในชุมชน คุณธนะมีอะไรหรือเปล่าครับมีภารกิจอะไรไหมไม่มีนะฮะครับตอนนี้ผมก็ได้คุยเมื่อวานก็คุยไปแล้วรอบหนึ่งว่าจริงๆเรื่องการพัฒนาเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคน ที่เป็นนักธุรกิจเรื่องของพ่อค้า หรือเรื่องของนักวิชาการในมหาวิทยาลัยฝ่ายเดียวแต่เป็นเรื่องของคนทั้งเมือง คนที่เกี่ยวคนที่อยู่ในเมืองทุกคนคนขับแท็กซี่คนขับตุ๊กตุ๊ก คนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะหาบเร่แผงลอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนะครับคนคนที่ขายแรงงาน ก็ถือว่าเป็นกำลังคนที่เป็นแม่บ้านอะไรพวกนี้ผมก็เสนอแนวคิดอย่างเงี้ยว่าทำยังไงที่เราจะให้ บรรยากาศของการมีส่วนร่วมเนี่ยมันขยายวงไปที่ทุกภาคส่วนจริงๆผมก็เสนอแนวคิดนี้กับทางคณะทำงานเขาก็เลยมอบหมายบอกว่าพอเสนอเสร็จปุ๊บก็บอกว่าอ้าวท่านเสนอแล้วก็ต้องมาทำพอมาทำเสร็จเนี่ยก็เลยต้องมามานั่งคุยตรงนี้ด้วยนะครับก็มาชวนชวน พี่น้องเราที่วันนี้เราจะคุยกันอยู่สองเรื่องนะครับเมื่อวานเราคุยเรื่อง บ้านมั่นคงใช่ไหมฮะบ้านมั่นคงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครัวกลาง ครัวกลางที่มากกว่าแค่ทำอาหารว่ามันเป็นยังไงแล้วคนในขอนแก่นเท่าที่ผมทราบนะครับก็ก็กลายเป็นต้นแบบของประเทศไปเลยนะตอนนี้ไปไปถอดบทเรียนกันนะครับซึ่งมีอยู่สองคนสามคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะเดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังอันนี้เรื่องแรก